ต่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ เก้าสิบ บทที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง บัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปุพเพจะกตปุญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัญจัญจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตทารัสสะสังคโห อนากุลราจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานัญจะธัมมจริยาจะ ญาตกานัญจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารตีวิรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะ สันตุนถีจะกตัญญุตา กาเรนะธัมมสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตา สมนานัญจะทัสสนัง กาเรนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตาโปจะธัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจจิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยะสะนะกัมปติ อโศกังวิริชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพันธ สัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสถิงคันฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ชัย ขยังวิราคังอมตังอปณีตัง ยัตถชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิช วิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคลาอัตถสตังปัสสัตถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหัพพรานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสัปปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสา สะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะ ลัทธา มุทธา นิพพุติง ภุชฌะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตะจิตตายะติเก ภะวิสสมิง เต ขีณะพีชา อะวิรุฬหิจฉันทา นิพพันติ ธีรา ยัตถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตา หะเว ชิตัง เสยโย ยา จายัง อัตตรา ปชา อัตตทันตัสสะ โปสสะ นิจจัง สัญญตจาริโน เนวะ เทโว นะ คันธัพโพ นะ มาโร สหพมุนา ชิตัง อปะชิตัง กะยิรา ตัตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทัง เตนะ ภะคะวะตา ชะนะตา ปัสสะตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเธนะ เอถะ ตุมเหมา อนุสสะเวนะ มา ปะรัมมะปะรายะ มา อิติกิลายะ มา ปัตตกะสัมปะทาเนนะ มา ตักกะเหตุ มา นะยะคะเหนะ มา อาการะปะริวิตักเกนะ มา ทิฏฐินิชฌานะขัตติยา มา ภัพพะรูปะตายะ มา สมโณ โน คุรุ ยถา ตุเมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา อะกุสลา อิเม ธัมมา สาวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูคะระหิตา อิเม ธัมมา สะมัตตา สมาทิน สมาทินนา อะหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐะตุเมเห ปัจฉะเหยยาถะ ยาถะ ยัตถะตุมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปัสสัตถา อิเม ธัมมา สัมมัตตา สมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐะตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชโรปะนีตัสสะ นะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน ปุญญานิ กะยิราถะ สุขาวะหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชโรปะ นีตัสสะ นะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน โลกามิสัง ปะชะเหสันติเปโข โยธากะ โยถะกาเยนะ สังยะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะ ยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเว รักขะติธัมมะจาริง ธัมโมสุจินโนสุขะมาวะ มาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงทัชชติธัมมะจาริ สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยะ สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยะ สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตักกิกา เอ ตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรณังยันติปัพพตานิวินานิจะ อารามรุกขเจตยานิมนุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมังปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยจะ อริยัญจะอัตถังคิกังทุกขูปะสัมมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาวาคะเมยะ นัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะเหนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธานะนุภรู มะนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญะมรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหะริมาตาปิง อะโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเม ภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณ ภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมัฏฐายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายะทาภวิสสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตถันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพพทุกขาภ สัพเพสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว Sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ก่อนแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino. คือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ อันมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดี และสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขอความขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่านเทอญ